สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็มาอยู่เวรที่สำนักงานนะครับ เงียบๆก็ ก็เหลาโครงว่าวไว้นะครับ เหลาโครงว่าวขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเซนไว้นะครับ สองชุดนะ ชุดหนึ่งผมทำเป็นว่าวสองห้องนะ ว่าวแม่ลูก ก็ประกอบไปแล้วนะ ส่วนอีก ชุดหนึ่ง ก็คิดในใจอยู่นะ ตอนแรกว่าจะประกอบสองห้องทั้งคู่นะ แต่เปลี่ยนใจครับ มาลองทำเป็นว่าวจุฬาดูบ้างครับ ต้องบอกตรงๆว่าผมเองยังทำว่าวจุฬายังไม่ขึ้นนะครับ เคยลองทำแล้ว ก็ยังไม่ขึ้น ด้วยการที่ ผม ไม่เคยทำนะ แล้วก็ยังไม่รู้หลักการ ของ การทำว่าวจุฬาว่าวไม่มีหางนะว่า ต้อง ทำยังไงต้อง แก้ยังไงเคยทำนะ มีอยู่ลำหนึ่งนะที่ทำไว้แต่ก็ยังไม่ขึ้นนะทำปีที่แล้วนะ ยังไม่ขึ้น ก็ยังไม่รู้จะแก้ยังไงแต่ ไม่แน่นะ เดี๋ยวผมจะไปปลูกมันขึ้นมา แล้วจะมาลองแก้ดูนะ ว่า มันจะแก้ไขอะไรได้บ้างเพื่อที่จะให้มันขึ้นนะครับ ผมมีจุฬาอยู่นะครับลำหนึ่งแต่เป็นจุฬาที่ซื้อมานะ ลำ ดวงขนาดหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนนะครับ ก็ถือว่าใหญ่นะหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนเท่าที่เล่นมา ก็อย่างดึงเลยครับ เป็นว่าวปีกแข็งนะครับ แข็งมาก แข็งจนแบบว่าเวลาลมกระชากแต่ละทีนี่ โอ้โห แต่น่ากลัว น่ากลัวว่าเชือกจะขาดนะ เพราะว่าวจุฬาเป็นว่าวที่ สายใช่ไหมครับ มันจะสายไม่เวลาลมไม่เสมอลมเบามันก็จะ สายรออย่างนี้ พอลมปะทะมาปุ๊บมันก็ตึ๊บขึ้นเลยพุ่งขึ้นเลยนะครับ สำหรับว่าวจุฬาลำที่ผม ซื้อมาเล่นนะครับ ขนาดหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนซึ่งดึงมากเลยจน แต่ผมก็ปล่อยค้างคืนไปแล้ว เป็นว่าวปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวค่อยไปดูกัน นะครับ ก็เป็นว่าวสายแข็งนะแข็งมาก แข็งแบบโอ้โหแต่ปล่อยค้างคืนมา น่าจะสองคืนนะครับ เพราะมันต้องใช้ลมแรงนะ แล้วก็ก็เสี่ยงครับ กลัวว่าจะขาดผมเลยไม่ค่อยจะได้ปล่อยเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยจะเอาขึ้นฟ้าเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยไปดูกัน แต่ความตั้งใจที่ผมซื้อว่าวลำนั้นก็เพราะว่า คืออยากจะเอามาศึกษานะครับ ว่า เขาเล้าปีกเขามีสัดส่วนแบบไหนนะครับ เราปีกอ่อนปีกแข็งอกอ่อนอกแข็งขนาดไหนสำหรับว่าวจุฬานะ อ่าแต่ทีนี้ ก็ได้ สังเกตได้ดูศึกษาดู ก็จะลองมาทำดูนะครับ กับเซตนี้นะครับ นี่เราไว้แล้วนะครับ นี่ก็ ก็เป็นคู่ขานะครับ ขา ก็ปีกครับ แล้วก็อกนะครับสามส่วนเอ้ยห้าชิ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวมารอชมกันครับว่าผมจะประกอบออกมาจะเป็นยังไง แล้วก็จะต้องขอบอกไว้เลยนะ ว่าลำนี้ถึงจะไม่ขึ้นผมก็จะติดผ้านะ ติดผ้าร่ม เลือกลายติดผ้าร่มไปเลยนะครับ ถึงไม่ขึ้นผมก็จะเอาไว้แขวนข้างฝาแล้วกันนะครับ <laughs> อ่า โอเคครับ เดี๋ยวมารอชมนะ วิธีมัดของผมนะ เท่าที่ ศึกษาหาความรู้มานะครับ เราดูว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไง แล้วจะขึ้นไม่ขึ้นนั้น ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถึงไม่ขึ้นผมก็จะลงให้ดูนะ เพราะนี่คือถือว่า เป็นจุฬาลำแรก ที่ ผมจะทำ ไม่ใช่ลำแรกแต่หมายถึงว่า ลำแรกที่ไปลองสังเกตของคนอื่นมาของเจ้าอื่นมาของอาจารย์ท่านอื่นมานะครับ ไปสังเกตมาไปศึกษามาว่า มันรูปลักษณ์เป็นยังไงแล้วก็ สัดส่วนของปีกมันเขาเล้ากันมายังไงนะครับ นะฮะเดี๋ยวรอชมนะครับ ไม้อกนะครับ ไม้อก นะครับ ก็ผมจะทำเป็นจุฬาสามส่วนนะแบ่งเท่าๆกันนะเมตรห้าสิบแบ่งสามส่วนก็คือห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบนะ แต่ผมจะยืดออก เอาด้านหนึ่งเป็นหลักนะครับแล้วยืดออก ไป อีกสัก ประมาณสักห้าสิบสาม ห้าสิบสี่เซนนะครับจะไม่ จะไม่ใช้ที่ปีกขนาดห้าสิบ เลยนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า ถ้ายืดแบบนั้นปีกมันจะแบบเป็นจะเรียวเกินไปนะผมไม่ค่อยชอบทรงนั้นนะครับผมจะชอบทรง ทรงปีกอวบๆหน่อยนะครับ ส่วนเลือกใช้นะผมจะจะใช้ฝั่งข้อห่างนะข้อ ข้อห่างเนี่ยจะเอาไว้เป็นด้านบนนะครับเป็นส่วนหัวนะครับ ส่วนข้อถี่นะป้องถี่ตรงนี้นะครับ จะเอาไว้ด้านล่างนะเพราะว่าถ้าเราแบ่งครึ่งแล้วนะครับเนี่ยมันจะหนักนะครับผมจะเอาส่วนหนักนะเป็นทางท้ายว่าวนะครับ ส่วน เนี่ยถ้าเราแบ่งแบ่งครึ่งนะเนี่ยมันหนัก จะเอาส่วนหนักเป็นทางท้ายว่าวนะครับเอาส่วนเบาเป็นทางหัวว่าวนะครับเพราะว่า จะผมจะทำเป็นจุฬาอีสานเวลานั้นเราจะใส่ ใส่แอกใส่ธนูด้านหัวไปปุ๊บ ก็คิดว่ามันน่าจะพอดีนะครับคิดว่านะหรือไม่ไม่พอดีก็ขยับหาได้นะครับให้มันหนักไปทางท้ายก่อนนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวรอชมครับ ก็เสร็จแล้วครับผม นี่นะครับ จุฬา เมตรห้าสิบ ที่ ผมได้ ลองทำขึ้นมานะครับผม เนี่ย อาศัยตารางของกระเบื้องเป็นตัววัดเลยนะครับ ดูขอบ ขาฝั่งนี้นะครับก็อยู่ในเส้นกระเบื้องนะครับ พอมาดูขาฝั่งนี้ก็ยังอยู่ในเส้นกระเบื้องนะ คิดว่าน่าจะ balance นะครับ ลองไล่ดูนะครับนี่ ถ้านับตามเส้นกระเบื้องนะครับ อืม มาดูลายตั้งกันครับ นี่ครับ ลองมาลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่าจะขึ้น บินได้หรือบินไม่ได้นะครับถ้าบินไม่ได้ก็จะห้อยโชว์ข้างฝานะครับผม <laughs> บินได้ก็ ดีไปครับผมเองก็ก็ยังที่บอกนะครับว่ามือใหม่นะครับ มือใหม่สำหรับ การทำว่าวจุฬานะครับ ได้แอบไปซื้อ ของ อาจารย์ท่านอื่นมาเพื่อที่จะ มาลองดูความสมดุลของอาจารย์ท่านอื่นๆเขาทำกันยังไงนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาลองทำเองดู นะรูปลักษณ์หน้าตาอย่างนี้นะ สำหรับใครที่ มีความรู้นะครับทางด้านทำจุฬาเนี่ย ก็คอมเมนต์มาได้ครับแนะนำมาได้นะครับว่า ผมทำถูกสูตรไหมนะส่วน เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะ อกแบ่งสามส่วนนะครับผม แต่ผม ผมจะยืดปีกออกหน่อยนึงเพื่อที่ให้ปีกมันอวบๆนะครับเห็นไหมครับ สามส่วนก็คือห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบนะครับ ส่วนหัวห้าสิบนะครับส่วน กลางปีกออกนี่ก็ห้าสิบนะส่วนท้ายห้าสิบแต่ว่า ส่วนบนปีกบนนะครับผมจะยึดที่ห้าสิบผมจะมายืดออกทางปีกล่างนะครับนี่คือตรง ห้าสิบเซน ของปีกล่างนะครับ แต่ผม ขยับออกอีกประมาณสักสองเซนกว่านะครับสองเซนครึ่งนะ เพื่อให้ปีกมันอวบขึ้นนะครับผม ส่วน ตรงกลางตรงอกตรงนี้ผมก็ ลดลงมานะครับ ลดลงมาจากตรงกลางนะครับ ลดลงมาจาก ตรงกลาง ตรงกลางจะอยู่ประมาณนี้ครับผมลดลงมาประมาณห้าเซนนะครับ นะประมาณนี้ ประมาณ ทาบสามนิ้วนะครับ นะครับ ส่วนความกว้างตรงนี้ก็ผมใช้ประมาณสิบสี่นะครับ สิบสี่ แล้วก็ ส่วนของขาว่าวนี่ ขาว่าวนี่ ก็สองส่วนนะครับสองส่วนก็เป็นหนึ่งร้อยนะครับแต่ผมตัดไว้ประมาณหนึ่งร้อยสองเซนนะครับ จะให้ยาวกว่านิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ส่วนนี้ มันดูยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม อ่านี่ครับ โอเค ถ้าใคร ใครที่มีความรู้นะครับใครที่ มีความรู้ทางด้านทำจุฬานะครับก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ผมมือใหม่นะครับก็ ยังไม่เคยทำขึ้นสักทีนะครับผม ลองดูรูปลักษณ์ของ จุฬาที่ผมประกอบขึ้นมานี้นะครับถ้า มันมีส่วนไหนที่ ต้องแก้ไขก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ นะครับ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะผมก็ยังก็ยังอยากทำให้ขึ้นอยู่นะ <laughs> ยังไม่เคยทำขึ้นเลยนะครับบอกตรงๆเลย อ่าโอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ครับผมเตรียมรับรอติดตามชมตอนติดผ้านะครับ เดี๋ยวจะรอฟังคอมเมนต์จากเพื่อนๆก่อน จากจากพี่ๆนะนะนะครับ ช่วยคอมเมนต์มากันมาหน่อยนะครับ ก่อนที่ผมจะติดผ้านะ เผื่อว่าติดเราจะ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะขึ้น นะครับ ถ้า ทำหาทำมั่วไปก็ ไม่ขึ้นก็จะเสียว่าวเฉยๆนะเสียไม้เฉยๆแต่ อย่างที่บอกนะผม ตั้งใจไว้ว่าถึงไม่ขึ้น ผมก็จะ ติดเอ่อเอาไว้ติดผนังโชว์นะครับผม <laughs> อ่าครับผมฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ